ตอนนี้คนฮือฮาว่าโอ้โหรัฐบาล คุณอนุทินตั้งคนนอกเข้ามาเป็นรัฐมนตรี
อืม
แล้วย้อนกลับไปดูครับปี
อืม
44 รัฐมนตรีคนนอกกี่คนเยอะมากนะครับ
ค่ะ
คือเราทำได้
ค่ะ
ฮะ
เพราะเสียงเราถึง
ค่ะ
นะครับเก้าอี้มันมีอยู่35ตัวเนี่ย
อืม
คือถ้ามันไม่ต้องจัดสรรตามโควต้าของพรรคการเมืองเนี่ยโอ้เราเอาคนดีๆเข้ามาทำงานได้เยอะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราพูดตรงๆว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ เราต้องดูบริบทนะครับเดี๋ยวจะพูดไปเดี๋ยวหาว่าตบัดสัตว์อย่างที่พี่ชูวัฒน์บอกอีกเมื่อกี้ว่า
อา
คือจริงๆแล้วกระทรวงทุกกระทรวงเนี่ยมันมีบทบาทหมดนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงมันก็คือต้องขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องประชาชนให้ความไว้วางใจเราขนาดไหน
ค่ะ
ผมยังยืนยันตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ว่า ถ้าเลือกตั้งครั้งหน้า
อืม
พี่น้องประชาชนให้ความไว้วางใจกับพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
มาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเรายินดีเราพร้อมที่จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้า พี่น้องประชาชนให้ความไว้วางใจกับพรรคการเมืองไหน เราในฐานะที่เป็นพรรคการเมืองที่เชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตย เราพร้อมที่จะสนับสนุนนะครับเหมือนที่เราทำปี 66 ไม่เคยมีมาก่อนที่พรรคการเมืองอันดับ2จะประกาศ
ค่ะ
แล้วก็ชูพรรคการเมืองที่ได้อันดับหนึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ
ค่ะ อืม
เราก็ทำมา
ค่ะ
แล้วก็เสนอชื่อคุณพิธาถึง2 ครั้งในสภาผมก็ยังงงว่าไอ้วาทกรรมไอ้ตบัดสัตว์เนี่ย
อืม อืม
มันมายังไง
ค่ะ
นะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยพวกผมต่างหากที่โดนบอกว่าเอ้ยผมหาเสียงสวได้83เสียง
อืม
ผ่านแน่นอน
ค่ะ
ก็ ทำไมเขาไม่เลือกตบัดสัตว์อะไรนะ
ก็ไม่รู้ครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่าเอาเหอะนะครับสิ่งทุกอย่างมันผ่านมาแล้วก็ขอว่าเรายืนยันตรงนี้ว่าเรายังยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย คนส่วนใหญ่จะมองว่าไอ้การที่เราไปตั้งรัฐบาลแบบนี้มันทำให้ เราถูกดันไปอยู่พรรคอนุรักษ์นิยม
อืม
ฝ่ายอนุรักษ์นิยมซึ่งผมมองว่าเฮ้ยเรายึดมั่นมาตลอดว่าเราอยู่ในฝั่งประชาธิปไตยที่
ค่ะ ค่ะ
เราพร้อมที่จะสนับสนุน
ค่ะ
นะครับ เสียงของพี่น้องประชาชน
ค่ะ
อันนี้ชัดเจนมาก
ฟังคลิปจากคุณสรวงศ์และเทียนทองแล้วเข้าใจมากขึ้นเลยค่ะ ว่าทำไมรัฐบาลเพื่อไทยถึงไม่มีรัฐมนตรีคนนอก เพราะว่าโควต้ามันเต็มค่ะ เพราะเรามีพรรคร่วมไม่ได้มีพรรคเดียวนะคะ เข้าใจกันด้วยนะคะ